สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ สวดบทนี้ก่อนนอน นาลาอรหัง หมั่นภาวนา บรรเทากรรม พลิกฟื้นชะตาชีวิต ภาวนาบรรเทากรรม ลดเคราะห์ หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโย ท่านผู้ฟังคะ ในช่วงชีวิต บางครั้ง บางคราว เราอาจจะพบว่ามีเรื่องติดขัด และผิดพลาดเสียหาย ธุรกิจการงานขัดข้อง ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น มีอุปสรรค เหน็ดเหนื่อยจนท้อ หาความสุขความก้าวหน้าไม่ได้เลย มีความทุกข์กายทุกข์ใจ รู้สึกรุ่มร้อน ยุ่งยาก บางก็เจ็บป่วย มีทุกข์มารุมเร้า ก็อาจด้วยว่าเป็นช่วงดวงตก บุญอ่อนกำลัง มีเคราะห์มากดทับชะตาชีวิต ขอแนะนำวิธีการภาวนาเจริญพระกรรมฐาน สวดธรรม ลดเคราะห์บรรเทากรรม เพื่อเสริมดวงชะตาให้กับตนเองค่ะ ด้วยการบริกรรมคาถาภาวนาออกเสียงเบาๆ ว่านาลาอะระหัง นาลาอะระหัง ให้ภาวนาอย่างน้อย สามสิบ นาทีขึ้นไป ในอันดับแรกนั้น ก่อนที่จะภาวนา ก็ให้ตั้งใจสำนึกอำลาต่อความผิดพลาดทั้งหลาย ทั้งมวล ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีพระคุณ หรือเจ้ากรรมนายเวร ที่เคยล่วงเกินมาตั้งแต่อดีตชาติ ขออำลาสิ่งไม่ดีในชีวิต จะตั้งใจจะไม่ทำผิดพลาดอีกต่อไป ขอมุ่งปฏิบัติดีด้วยการภาวนาเจริญพระกรรมฐาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่ มีอานิสงส์และกำลังมหาศาล และย่อมให้ผลก่อนให้ผลเร็ว บุญย่อมกำจัดสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา และด้วยอำนาจของบุญ ย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลำดับต่อมาก็ให้ตั้งใจรักษาศีลห้าศีลแปดอันดีด้วยตัวเองสมาทานศีลวิรัต ก็คือการตั้งใจงดเว้นไม่ละเมิดศีลด้วยตัวของคุณเอง แล้วกราบพระ แล้วจึงลงมือเจริญพระกรรมฐาน ทำได้ทุกอิริยาบถค่ะ ทั้งยืนเดินนั่งและนอน ให้เปล่งเสียงออกมาเพียงเบาๆ ด้วยคำบริกรรมภาวนา นาลาอรหัง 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 จิตใจให้จดจ่อต่อคำบริกรรม มีสติ ระลึกรู้ทั้งตัวทุกอิริยาบถ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยท่านสอนว่า การบริกรรมออกเสียงจะช่วยเพิ่มพลังจิต และกำจัดโรคออกจากร่างกาย ให้ขยันภาวนาให้มากๆค่ะ จะรู้เองเห็นเอง จะประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ช่วยพลิกฟื้นดวงชะตาของตนเองให้กลับดี หากป่วยก็จะหาย หากจะชีวาวายก็จะรอดค่ะ จะค้าขายก็จะมีคนดีมาซื้อ ดึงดูดมีคนดีมาคบค้าสมาคม พูดคุยเจรจาก็จะมีคนเชื่อถือ ปากว่าดังมีวาจาสิทธิ์ค่ะ ท่านห้ามบ่นห้ามแช่ง ห้ามพูดว่าไม่มี เหนื่อย ขี้เกียจ ก็จะเป็นไปตามนั้นจริง ภาวนานาลาอรหัง นาลาอรหัง นาลาอรหัง นอกจากนี้ก็ยังมีคาถาที่เป็นพระคาถาหัวใจของสายวิชาขององค์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย พระคาถานี้จะใช้ขอพรก็ได้ เจริญพระกรรมฐานก็ดี เพราะแต่ละบทมีความหมายอันลึกซึ้งซ่อนอยู่ค่ะ บทนะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ ปะจะขะ นะเมติ หรือว่า นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นะเมติ ปะจะขะ เป็นพระคาถาที่มักจะมีกำกับ บนวัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโยแทบทุกชิ้น เหตุเพราะว่าพระคาถานี้เป็นคาถาที่สามารถใช้ท่องเพื่อปลุกเสกสิ่งของก็ได้ ใช้เป็นอารมณ์กรรมฐานก็ได้ หรือใช้สำหรับการขอพรต่างๆก็ได้ค่ะ หลวงปู่ท่านว่าดีร้อยแปดประการ นะโมพุทธายะ พระคาถาบทนี้คือคาถาที่ใช้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ได้แก่ พระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า พระโคตมะพุทธเจ้า และพระเมตไตรพุทธเจ้า เมื่อตั้งต้นด้วยพระพุทธคุณแล้ว อะไรอะไรก็จะดีทั้งหมด นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ บทนี้เป็นบทที่ใช้เสกของ ป้องกันอาวุธ กันปืน กันระเบิด หรือกันภัยต่างๆ สามารถภาวนาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้ค่ะ เพราะการระลึกถึงพระพุทธเจ้า ย่อมเป็นบุญอย่างแน่นอน ภาวนาบ่อยๆ ดีนักแล ปะจะขะ เป็นบทที่ใช้สำหรับการขอพรขอโชคลาภ จากเทพพรหมเทวดา เทพเจ้าเหล่าเซียน กุมารทอง แม่นางจันทร์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยบุคคลที่ภาวนาคาถาบทนี้ จะต้องภาวนาด้วยความไม่โลภ แต่ว่าให้ภาวนาจนใจใสสะอาดดุจแก้ว แล้วจึงขอพร เมื่อทำได้บ่อยๆ ก็จะมีโชคลาภเข้ามาค้าขายก็ดี ในบางรายนั้นอาจฝันถึงโชคลาภ หรือหนทางในการแสวงหาโชคลาภก็เป็นได้ค่ะ นะเมติ เป็นคาถาหลักของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยก็ว่าได้ค่ะ เพราะพระแม่ธรณีนั้นเป็นเทพนารีที่ผูกพันกับหลวงปู่มาตั้งแต่สมัยที่ยังเด็ก หลวงปู่ท่านเล่าว่าเจอผู้หญิงร่างกายกำยำผิวคล้ำ มาดักไล่จับท่านที่ยังเด็ก ที่หน้าป่าช้า พอจับได้ก็จะให้ดื่มนมจากอกท่าน ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ได้วิชาพระแม่ธรณีอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดพระแม่ธรณี ตะกรุดกันโรคเป็นต้น นะเมติแปลว่า ยอดน้ำนมของพระแม่ธรณี เป็นคาถาแทนความเมตตา อันไม่มีประมาณของมารดาต่อบุตร และต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ เมื่อภาวนาเยอะๆ ก็จะเป็นเมตตามหานิยม เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้เรานั้นมีใจเหมือนแม่ธรณีค่ะ ที่ไม่เลือกว่าแม้ว่าจะเป็นใคร จะเป็นคนดี เป็นคนเลว เป็นพระราชา เป็นโจร ก็มีสิทธิ์อาศัยบนพื้นแผ่นดินนี้เช่นเดียวกัน บุคคลที่สวดพระคาถาบทนี้แล้ว ให้พึงทำใจให้ใสสะอาดไม่ขุ่นมัวค่ะ มีแต่ความเมตตากรุณาต่อกันและกัน ดุจดังพระแม่ธรณีที่ทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อเรานั้นภาวนารวมทั้งสามบท จนใจใสสะอาดดุจแก้วแล้ว ท่านจะเป็นบุคคลที่เทพพรหมรักษา เทวดาคุ้มครอง ซื้อง่ายขายคล่อง หลวงปู่ท่านเรียกว่าคาถาหงแก้วสารพัดนึก นอนแล้วปัญญาปลอดโปร่งและโปร่งใส นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินล้าน เราปรารถนาเอาเองค่ะ เมื่อระลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า เทพพรหมเทวดา ครูบาอาจารย์ให้มากแล้ว เมื่อละจากโลกนี้ไป ก็ย่อมไปอุบัติณสุคติโลกสวรรค์ค่ะ และเมื่อภาวนาจนขึ้นใจแล้ว ก็สามารถต่อยอดไปถึงขั้นญาณ ก็สามารถไปอุบัติเป็นเทพพรหมได้ ดุจดังครูบาอาจารย์ท่านที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้วค่ะ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย นอกจากจะเป็นพระผู้เจริญด้วยคุณวุฒิ ทรงคุณธรรม งามด้วยจริยวัตรแล้ว หลวงปู่หงส์ยังเป็นนักพัฒนาสังคมชนบท และสงเคราะห์แก่ผู้ยากไร้ทั้งหลาย ทางด้านการพัฒนาสังคมนั้น ก็ได้สร้างศาลาให้ประชาชน ได้มีที่พักพิง หลบร้อนหลบฝน สร้างศาลาที่อ่านหนังสือตามหมู่บ้าน สร้างฝายน้ำล้น ส่งเสริมการปลูกป่าอย่างจริงจัง ถึงกับจ้างชาวบ้านให้ดูแลช่วยปัดกวาดบำรุงรักษาต้นไม้เหล่านั้นด้วยค่ะ ดังนั้นในการประกวดป่าทั่วพื้นภาค ป่าที่หลวงปู่หงษ์อนุรักษ์นั้น มักได้รับรางวัลชนะเลิศทุกป่า จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เกี่ยวกับเรื่องน้ำสัตว์ป่าหรือต้นไม้ก็ดี ท่านได้นำเอาสัจธรรมมาทำเป็นคำสอนให้แก่ลูกหลานเสมอว่า ต้นไม้เมื่อตัดแล้วก็ให้รู้จักปลูก ปลาเมื่อกินแล้วก็ต้องรู้จักปล่อย เราอยากมีน้ำใช้ก็ต้องหมั่นปลูกต้นไม้ และต้องรู้จักสร้างแหล่งเก็บน้ำยามขัดสน และด้วยความเป็นนักพัฒนาและอนุรักษ์นิยมนี้เอง ยามใดที่ได้ปัจจัยจากกิจนิมนต์ก็ดี หรือที่ญาติโยมลูกหลานถวาย ท่านจะรีบนำมาสร้างคุณประโยชน์ อาทิการขุดสระปลูกต้นไม้ ปล่อยชีวิตสัตว์ โดยไม่มีการสะสม โดยกล่าวว่าหลวงปู่หงษ์เป็นพระที่อยู่อย่างนี้ก็อยู่ได้ตามอัตภาพ มิต้องใช้จ่ายอะไรมากมาย แต่ที่น่าจะจ่ายหรือช่วยเหลือให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ญาติโยมลูกๆหลานๆ ก็คือการปลูกป่า การขุดสระ และปล่อยชีวิตสัตว์มากกว่า เพราะมนุษย์ทุกวันนี้มีมากขึ้นทุกวัน แต่ต้นไม้ น้ำที่ใช้สอย อาหารก็ดีเกือบจะไม่เพียงพอ ถ้าสิ่งดังกล่าวมีไม่เพียงพอ ลูกหลานทุกคนก็จะมีทุกข์ อดอยากแห้งแล้ง ขัดสน ปลูกพืชสวนนาไร่ก็ไม่ดี เป็นผลพวงให้เสียหายเกิดโทษไปทั้งหมด ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันรักษา จะเห็นได้ว่าหลวงปู่หงษ์เป็นพระที่มองเห็นทั้งเหตุใกล้และไกลตัว มองหน้ามองหลังอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะในเรื่องการอนุรักษ์แหล่งน้ำและปลูกป่า จะเห็นได้จากเมื่อคราวกลับจากธุดงควัตร ท่านได้ซื้อที่ปลูกป่าพร้อมมอบปัจจัยส่งเสริมให้หลายจังหวัด ซึ่งมิใช่เฉพาะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์หรือในประเทศไทยเท่านั้น สมัยถือธุดงควัตรที่ประเทศกัมพูชา ท่านก็ได้เมตตาปลูกป่าขุดสระให้กับคนได้ใช้ จนชาวกัมพูชาต่างตอบคำถามเดียวกันหมด ยามที่มีคนถาม ป่านี้เป็นของใคร เขาจะตอบว่าป่าตาหง แม้แต่สัตว์ป่า ช้าง กวางเก้ง กระต่าย งู ก็ตอบเสียงเดียวกันว่า สัตว์ป่าของตาหง สำหรับอานิสงส์ของการขุดสระท่านบอกว่า จะทำให้ผู้นั้นมีอายุยืนยาวแข็งแรงไม่เจ็บป่วย หากินคล่อง ทรัพย์สินเงินทองหาได้คล่องตัวดี ส่วนอานิสงส์ของการซื้อที่จะทำให้เราได้มีแผ่นดินมีที่อยู่อาศัยทั้งชาตินี้และชาติหน้า การหาที่ปลูกป่าให้สัตว์ได้อาศัย จึงทำให้ผู้นั้นเป็นที่ผู้มีเมตตาของคนและสัตว์ทั่วไป ทั้งมีผลให้ได้พบกันชาตินี้และชาติหน้า และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ